สวัสดีครับผม กลับมาผมมาพอกันอีกคือเก่าครับ กับเอ็ค อุบลคนก้นครัวครับผม ก่อนที่ไปรับชมก็ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับผม พร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีพี่น้อง ผู้มีใจฮักเกษตรทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็เป็นอีก มื้อหนึ่ง ได้ เข้ามา เบิ่งสวนครับ สวน เกษตร101ที่เฮาได้มา เฮ็ดไว้ โอ้ เบิ่งพี่น้องบ่ได้มาโดนนะครับนี่ ต้นกล้วย เฮ้ย ว่ามันต้นย่างครับบักใหญ่ สูงอาดลาด โอ้ เป็นกล้วยน้ำว้ามะลิอ่องครับ บ่ได้สางกอเลยครับ แน่นเอียด เต็มทุกกอเลย บ่ได้ตัดหน่อออก นี่ก็บัก พร้าวน้ำหอมบ้านแพ้ว อายุ2 ปีกับอีก ประมาณ เดี๋ยวปลูกท่านว่าเนาะครับ2 ปี 7 เดือนกว่าครับ7 เดือน ก็เริ่มมีผลผลิตชุดแรกแล้ว แต่ว่าหน่วยอาจจะยังบ่สมบูรณ์ปานใดครับเพราะว่า เป็นปีแรกที่เพิ่นเริ่มออก นี่จัน ต้นนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์ครับ นี่ โอเคครับเดี๋ยวต้องรอเบิ่งอีกเพราะว่าผลผลิตก็จะได้ก็ น่าจะปลายปีเลยครับ ใช้เวลา3 ถึง 4 เดือนโดยประมาณ สำหรับผลผลิต ต้นนี้ก็มีอยู่ประมาณ4จันครับที่ออกมาข้างบนนึง ส่วนต้นอื่นๆก็มีครับ ก็เริ่มทยอยออกครับจาก ชุดแรกปลูกไว้50-60 ต้นครับ นั่นนี่ก็จะเป็นกล้วยไข่ กล้วยหอม
ใจให้แน่น่ะมันเป็นโรคหยัง เพิ่นว่าเชื้อรา แต่ว่าเชื้อหยัง
นี่ก็เป็น ไผ่ยักษ์ใจแอนครับผม เอามาทางนี้ก็จะเป็นปลากล้วย กับมะละกอ แขกดำ ที่ปลูกไว้ครับจำแจม ลงไป ก็มีผลผลิตนิดหน่อย บ่หลาย บักพร้าวบางต้นก็ ถือด้วงเจาะยอดครับ ก็มีผลผลิตออกเนี่ย นี่ก็ หน่อไม้ เป็นไผ่ยักษ์ใจแอนครับที่เอามาลงปลูกไว้เมื่อ สักปีแล้วครับตัวนี้2 ปี 2 ปีกว่าแล้วครับ ยังบ่มีเวลาตัดแต่งกอ โดยรวมก็จะประมาณนี้ครับ จะปลูกกล้วย ปลูกบักพร้าว เริ่มแรกคือปลูกบักพร้าวครับพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วเพื่อ อ้อมพื้นที่ไว้ตรงนี้เลยครับอ้อมจนไปสุดพูน แล้วก็มาลงเพิ่มตรงกลางอีกรวมเบ็ดเสร็จแล้วตอนนี้อยู่ประมาณ150ต้นได้ครับ โดยประมาณ แล้วก็มาเสริม แซมระหว่างร่องกันไปนี่ก็ เป็นมะละกอเป็นกล้วยมีกล้วยหอมกล้วยไข่ แล้วก็กล้วยน้ำว้าครับ ที่เขาปลูกแซมไว้แล้วก็จะมีโซนนู้นข้างหลังนู้น โซนข้างหลังก็จะมีเป็น บักม่วงน้ำดอกไม้ ม่วงเขียวเสวยมะม่วงญี่ปุ่น แล้วก็ฝรั่งกิมจูครับ ยางบ่กี่ต้นนะครับยางละ 2-3 ต้นครับ ที่ลงปลูกไว้พอได้กินก็บักม่วงก็ได้เก็บผลผลิต ได้หลายรอบ 2-3 รอบ นี่ก็เป็น ฟักทองครับ ที่เรามาลงก็ช่วงนี้ เหมือน แมงลงครับ ฟักทอง ก็เริ่มแท่งดอกออกยอดดีแล้ว
แบบนี้ไม่มีเหรอ
ไม่มีครับ
วันนั้นเราดูมันแตกต้นไหนวะต้นนึงอ่ะ ใช่ว่าเครื่องตัดหญ้า มันยังไม่ออกหรอก
ออก ต้นน้อย
ไข่มีหน่อไหม
มีหนอหนึ่ง
หน่อใหญ่ไหม
กำลังโผล่มา เพราะว่าอีกสองหน่อรอบก่อนยาวแล้ว
ไปแล้วมันจะโตขึ้นตามต้นไหมต้นอันนี้ไหม
เราไม่ได้แต่งกอเลย
อ๋อมันต้องรอหน่อของไอ้ต้นใหญ่ใช่ไหม
ใช่
มันถึงจะใหญ่
เราไม่ได้ แต่งพวกนี้ยังไม่ได้ตัดออกเลย
นี่เราต้องรอของเนี้ยอันนี้มันหน่อของพวกต้นนี้ไง
นี่แหละมันต้องตัดนี่ออกไง ข้างในมัน
ตัดออกใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวค่อยมาตัดออก
นอน นนต้นนั้นแท่งเนาะ 3-4 หน่อยเด้
นี่ต้นอะไรวะ
ครับ
รากมันอยู่ไหนวะไอ้
โอ้ นอหนึ่ง นี่ก็แท่งตุ่ม
นี่จะรอดูหน่อของอันนี้ ก็หน่อไหนวะกับอันนี้ใช่ไหม
ใช่ ส่วนนี้กับตัวนี้
สามอัน ต้องรอดูหน่อของมันมันน่าจะหน่อใหญ่ ถ้าหน่อของมัน
นี่เห็นไหมอันนี้โคนก็ใหญ่อยู่นะนี่
ไหนนะเราจะตัดไหนออกเนี่ย
ใช่ ต้องให้มันโล่ง
ตัดสองต้น
ประมาณนี้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายครับผมก็แวะเวียนมาทักทายพี่น้องเฮา
กะเพรานะใครมีหรอ
ไม่มีครับ สำหรับคลิปนี้ก็
ไทยมะละกอโตไหม ไหนครับ
ขออนุญาต
คุณนิวจะเอาใช่ไหมครับผม
ลาก่อนครับไว้พอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
เอาไปให้เด็กตำส้มตำ